บี้เสียงหวาน ตั้งฉายาให้
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะ คุณแม่มีของสวยงามฝากวันนี้ค่ะ คุณแม่มีตะกร้าค่ะ เป็นตะกร้านี้ค่ะ ตะกร้าหวายนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่วันนี้คุณแม่โปรโมชั่นนะคะ320ไม่ขายขาย300 บาทนะคะ ค่ะราคาโปรโมชั่นค่ะ300 บาทนะคะ ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ ค่ะ เป็นลายดอกบานชื่นค่ะ สีครีมนะคะหวายทั้งชุดนะคะ ก้นก็หวายรวงก็หวายค่ะหวายทั้งชุดเลยค่ะค่ะวันนี้เหลือไม่กี่ใบค่ะ คุณแม่โปรออกไปก่อนนะคะ ค่ะรองานใหม่เข้ามานะคะ ค่ะราคาอยู่ที่300ถ้วนค่ะ ค่ะ320ไม่ขายขาย300ถ้วนวันนี้ค่ะ อันนี้ A ค่ะ A9 งานปลาตะเพียนนะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นงานหวายนะคะ ค่ะ เป็นงานผ้าไหหวายค่ะ คนไหนอยากได้ขันคุณแม่ลืมขันมายกค่ะ ค่ะนี่ขันมีขันสำหรับชุดใส่บาตรนะคะ ขันสีขาวชุดสำหรับใส่บาตรค่ะ ขันราคา199 บาทซื้อขัน ไอแผะแถมทัพพีด้วยนะคะ ค่ะราคา199 บาทนะคะ ค่ะซื้อขันแถมทัพพีค่ะ199 บาทนะคะ ค่ะสิขันนี้ไม่ดำไม่ขึ้นสนิมนะคะ
ก็สวยนะ แต่เป็นกลาง
สวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่199 บาทขันตะกร้าวันนี้โปรโมชั่นตะกร้า 300 บาทนะคะ
บี้บ่ใช่ ตีตาบ่อยผม
ค่ะ320ไม่ขายขาย300 บาทโปรโมชั่นหวายทั้งชุดค่ะ ค่ะเป็นงาน handmade ค่ะ งานฝีมือนะคะ งานจักสานนะคะ งานจักสานนี่จะช้าหน่อยค่ะ เพราะว่า นานๆได้ตะกร้าใบหนึ่งนะคะ ค่ะคุณแม่โปรโมชั่นนะคะ ค่ะ ค่ะต้นทุนค่ะ300 บาทค่ะ
ที่มันจะดินมันยาวโหด
อันนี้ ก็ลายช้างน้อยค่ะ ค่ะลายช้างน้อยค่ะรหัส3นะคะ ค่ะเป็นรหัส3นะคะ ลายช้างน้อยค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์คือช้างน้อยค่ะ งานตะกร้าหวายค่ะหวายทั้งชุดค่ะ ขอบก็หวายไข่ก้นก็หวายตีนก็หวายนะคะ ค่ะก้นตะกร้าก็หวายค่ะหวายทั้งชุดค่ะ คนไหนอยากได้งานขาวไอ้ขันสำหรับชุดใส่บาตรนะคะ ค่ะราคา199 บาทขันนะคะ สวยค่ะพายไปใส่บาตรไปทำบุญเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่199 บาทขันค่ะ ชุดตะกร้าวันนี้ตะกร้าโปรโมชั่น300 บาทค่ะ ค่ะโปรโมชั่นตะกร้า300 บาทนะคะ ค่ะ A3 ค่ะลายช้างน้อยค่ะ
นี่มันสวยมาลงเลย
ค่ะ A18 นี่ก็ลายค่ะ เป็นลายการบินไทยนะคะ ค่ะแข็งแรงมากค่ะ งานแข็งแรงนะคะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่300 บาทวันนี้โปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่น300 บาทค่ะ ค่ะ320ไม่ขายขาย300 บาทนะคะหวายทั้งชุดนะคะ ค่ะงานแข็งแรงมากค่ะ ค่ะตะกร้านี่แข็งแรงนะคะ เพราะว่าเป็นงาน handmade ค่ะ ลูกค้าถามมาว่า ตะกร้าเป็นงานจักสานด้วยเครื่องใช่ไหมไม่ใช่ค่ะ งานฝีมืองาน handmade ค่ะ เป็นงาน handmade งานฝีมือนะคะ อันนี้ช้างเดี่ยวค่ะ ค่ะครีมแดงนะคะ ช้างเดี่ยวค่ะ ค่ะหมายเลข1นะคะ ค่ะหมายเลข1นะคะ ค่ะช้างแดงค่ะ หมายเลข1ค่ะ ค่ะราคาโปรโมชั่นวันนี้300 บาทนะคะ ตะกร้าหวายนะคะ ก้นก็หวายรวงก็หวายขอบก็หวายไว้ทั้งชุดเลยค่ะ ค่ะ เป็นงานฝีมืองานจักสานนะคะ ค่ะเหนียวแน่นมากค่ะ แข็งแรงมากค่ะ ค่ะ109 300ค่ะ300ถ้วนนะคะ ค่ะท่านจะสั่งตะกร้ากับแม่ลักค่ะ ท่านไม่ต้องกลัวว่าของถึงมือท่านมันจะยับยุยี่นะคะ ค่ะจะหักจะพังนะคะ เพราะว่า แม่ลักซื้อกล่องมาใส่ให้ค่ะ ค่ะ A6 นะคะ ค่ะซื้อกล่องมาใส่ให้ค่ะ ราคาอยู่ที่วันนี้โปรโมชั่นค่ะ300 บาทนะคะหวายทั้งชุดก้นก็หวายรวงก็หวายค่ะ ถ้าท่านไหนอยากได้ขันค่ะ ชุดสำหรับไปใส่บาตรก็โทรทักคุณแม่นะคะ ขัน199ค่ะ ซื้อขันแถมทัพพีค่ะ ค่ะเหมาะสมกันมากค่ะตะกร้าใบนี้ค่ะ ขันรุ่นกลางค่ะ ไม่ใช่รุ่นใหญ่ไม่ใช่รุ่นเล็กค่ะ ขันรุ่นกลางค่ะ จะเหมาะพอดีกับใบไอ้ก้นตะกร้านะคะ ค่ะราคาอยู่ที่300ค่ะตะกร้าวันนี้300 บาทนะคะ เป็นงานโปรโมชั่นนะคะ วันนี้วันเดียวค่ะ โปรโมชั่น300 บาทค่ะ ค่ะนี่ค่ะ นี่ก็น้องช้างค่ะ ช้างเดี่ยวนะคะ แดงครีมค่ะ ราคาอยู่ที่วันนี้โปรโมชั่น300 บาทนะคะ งานตะกร้าหวายค่ะเหมาะสำหรับเราหิ้วไปจ่ายตลาดนะคะ ซื้อผักซื้อผลไม้ค่ะ ได้เยอะมากค่ะ ตะกร้าเป็นไซส์เดียวนะคะ ไซส์เดียวไซส์ใหญ่ค่ะ รหัส2เป็นน้องช้างตัวเดียวนะคะ ค่ะ รหัส2ค่ะ ค่ะเป็นค่ะไซส์ใหญ่ค่ะ เป็นคุณแม่เอามาไซส์เดียวงานไซส์เดียวไซส์ใหญ่นะคะ ค่ะเป็นไม่มีไซส์เล็กไม่มีไซส์กลางค่ะ ไซส์จัมโบ้ไซส์ใหญ่นะคะ บรรจุของได้เยอะมากค่ะ พัสดุไอ ใส่ผักใส่ผลไม้เวลาเราไปจ่ายตลาดได้เยอะมากค่ะ ท่านไหนอยากได้ขันชุดสำหรับใส่บาตรก็โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ ขัน199 บาทค่ะ เหมาะมากค่ะสำหรับ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ราคาอยู่ที่300 บาทค่ะ วันนี้ตะกร้านะคะ รอบโปรโมชั่นค่ะ ขัน199 บาทนะคะ ขันเงินค่ะ สีเงินนะคะ ค่ะไม่ดำไม่ขึ้นสนิมนะคะ ค่ะใช้ดีมากค่ะ ชุดสำหรับใส่บาตรนะคะ ค่ะ เป็นราคาโปรโมชั่นวันนี้300ถ้วนนะคะ320ไม่ขายขาย300ถ้วนค่ะ ไม่รับปลายทางนะคะ คุณแม่แจ้งให้ทราบค่ะ ไม่เก็บเงินปลายทางค่ะ โอนเงินส่งของอย่างเดียวค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่320 300ถ้วนนะคะ ค่ะ ทุกวัน 320 วันนี้โปรโมชั่น 300ถ้วนค่ะ ค่ะ ราคาตะกร้าหวายนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ